มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดแปลงปลูกพืชอย่างง่ายโดยการใช้รถพรวนดิน TAZAWA ไรโน่ 780 กันครับ ยกระดับการทำเกษตรให้ง่ายโดยการใช้เครื่องพรวนดิน สำหรับไอเดียการปลูกพืชของผมนะครับ ก็จะทำการปลูกพืชหลัก พืชรอง พืชเสริมภายในแปลงเดียวกันเลยนะครับ โดยพืชหลักนี่ผมทำการปลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นั่นก็คือต้นกล้วย ต้นไม้ป่า ต้นบักม่วง ไม้ยืนต้นต่างๆ อันนี้เป็นพืชหลักครับ ส่วนพืชรองผมก็จะปลูกเป็นถั่วบราซิลนะครับ แล้วก็พืชเสริมก็จะเป็นแตงโมกับแตงไทย เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เขาเรียกว่าปลูกพืช 3 ระดับนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมแปลงปลูกครับ โดยใช้นี่ครับพระเอกของเฮาในมื้อนี้ เครื่องพรวนดิน TAZAWA ไรโน่ 780 ในการเข้าพรวนดินเพื่อเตรียมแปลงปลูกครับ ส่วนวิธีการใช้งานนั่นก็ง่ายนิดเดียวครับ เอ้า เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการใช้งานเลยครับ วิธีการใช้งานนั่นง่ายนิดเดียวครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกเฮาเปิดสวิตช์ออนครับผม ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเปิดโช้คเพื่อให้สตาร์ทติดง่ายครับ เปิดโช้คเสร็จแล้วก็ดึงสตาร์ทเลยครับผม ดึงสตาร์ทเสร็จแล้วปิดโช้คไว้หม่องเก่าครับ หลังจากนั้นก็มาทำการเร่งเครื่องจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่ง พอเร่งเครื่องเสร็จแล้วเข้าเกียร์ครับผม โดยเกียร์นี่จะมีเกียร์เดินหน้าจะมี 2 เกียร์นะครับ ก็จะมีเกียร์ 1 เกียร์ทำงาน เกียร์ 2 นี่เป็นเกียร์เคลื่อนย้ายครับ รถจะเดินเร็ว แล้วก็เกียร์ที่ 3 ก็คือเกียร์ถอย แล้วก็มีเกียร์ว่างมาให้นำนะครับ ขั้นตอนต่อมาเฮาเข้าเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่หม่องนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นคันเร่งสั่งทำงาน เห็นบ่ครับเนี่ย รถไปแล้วทำงานแล้วนะครับ
ฝั่งขวามือใช้สำหรับปรับระดับแฮง
หลังจากนั้นนะครับ เสร็จขั้นตอนการสตาร์ทแล้ว ผมก็จะทำการปรับระดับการพรวนดินนะครับ อยากให้พรวนลึกหรือพรวนตื้นก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับให้ล้อหน้าเขายกขึ้น แล้วก็ใบพรวนนี่ก็จะจุดินนะครับ เอาเร่งเครื่องขึ้นอีกจักหน่อย เครื่องพรวนดิน TAZAWA รุ่นนี้นะครับพี่น้องครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 7 แรงม้า เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ ถอยหลังได้ 1 เกียร์นะครับ เครื่องนี้สามารถทำงานได้หลายรูปแบบครับ บ่ว่าจะเป็นการไถพรวนนะครับ การสาดดินยกร่อง และการไถถากหญ้าก็สามารถทำได้ครับ แต่ก่อนสมัยตอนผมเริ่มเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับพี่น้องครับ ผมได้ใช้เครื่องพรวนดินแบบเพลาเดียวนะครับ ตัวก่อนนี่เป็นเพลาเดียว ตัวนั้นนี่กินแฮงหลาย เวลาใช้งานเสร็จนี่ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าสำหรับเครื่องพรวนดิน TAZAWA ไรโน่ 780 ตัวนี้ครับ ขับง่าย ควบคุมง่าย เครื่องกะบ่สั่น กินแรงน้อยนะครับ ขับมือเดียวก็ยังได้เลย ใช้งานง่าย ขับสบายอีหลีครับ เดี๋ยวผมลองให้แฟนผมมาขับให้เบิ่งเลยครับ ว่าผู้หญิงนี่จะสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้บ่ เครื่องพรวนดินนี่ยังมีอีกหลายโมเดลนะครับ เริ่มจากรุ่นเล็กจนไปถึงรุ่นใหญ่แบบนั่งขับได้เลยก็มีครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ TAZAWA ทุกช่องทางได้เลยนะครับพี่น้องครับ ในระหว่างการพรวนดินผมได้แอบใส่ปุ๋ยคอกและปูนขาวในการปรับโครงสร้างและสภาพดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็พร้อมปลูกพืชได้เลยนะครับ โดยการปลูกผมจะทำระยะห่าง 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ จะปลูกถั่วบราซิลสลับกับแตงโมแล้วก็แตงไทยไปเรื่อยๆ บัดที่นี่หลังจากเฮาปลูกแล้ว ลำดับการให้ผลผลิตนี่นะครับพี่น้องครับ ปลูกไปแล้ว 3 เดือนแรก เฮาจะได้ผลผลิตจากบักแตงโมกับบักแตงไทยก่อนเลยครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแตงโมกับแตงไทยออกไปแล้ว ก็จะให้ถั่วบราซิลขยายไหลปกคลุมพื้นที่เพื่อคุมหญ้าและตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะครับ ถั่วบราซิลกับพืชหลักนี่จะอยู่คู่กันไปในระยะยาวครับ เพราะว่าถั่วบราซิลเนี่ยต้นเขาจะบ่สูงนะครับ และที่สำคัญมีดอกที่สวยงามนำครับ สามารถปลูกแทนดอกไม้ได้นำเด้อครับพี่น้องครับ ปลูกพืชสามระดับแบบนี้ เวลาหดน้ำใส่ปุ๋ยก็เกิดประโยชน์สูงสุด แบบนี้เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสามโตเลยครับพี่น้องครับ